สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ไร่ชาฉุยฟงนะครับ ในวันที่โควิด สิบเก้า ก็ยังไม่มีท่าทีจะลดลงจากประเทศไทย หลังจากผมไม่ได้มาที่ไร่ชาฉุยฟงก็เป็นเวลานานเหมือนกัน วันนี้เลยอยากจะมาเก็บบรรยากาศฝากเพื่อนๆว่าในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบเนี้ยยังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวไหม เดี๋ยวตามไปชมกันครับที่ไร่ชาฉุยฟง อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับชาเขียวลาเต้เนาะ
เจ้า
หนึ่ง แล้วก็เครปชาเขียว
อ๋อแค่ชาเขียวหมดเจ้าตอนนี้จะมีแค่โลอย่างเดียวนะเจ้า
โหลชาเขียว แล้วอย่างอื่นมีอย่างพ่อง
อย่างอื่นนี่หมดแล้วเจ้า
โอ้ย อันพวกเครปชาไทยอย่างนี้ก็แบบมีสักอันแล้วนะเจ้า
เจ้าเจ้ายังตอนนี้เค้กยังบ่เข้าเตอเจ้า
ยังบะหมาเจอแหละ
เจ้า
เหลือโหลอย่างเดียวเนาะเอาโหลก็ได้
เจ้าเจ้า
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมทั้งทางบกทางอากาศ เดี๋ยวเราไปชมไร่ชาฉุยฟงกันครับ ที่ในไร่ชาฉุยฟงนี้นะก็เป็นที่นิยมกันสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเชียงราย ผมคิดว่าทุกท่านก็ไม่น่าพลาดที่จะได้มาเยือนในสถานที่แห่งนี้ ในไร่ชาฉุยฟงอ่ะมันจะมีอยู่สามอาคาร สามอาคารคืออาคารทางเข้าก่อนทางเข้านี้นะครับ มาวันนี้ปิดครับปิดไปสองตัวอาคาร เหลืออาคารเดียว น่าจะเป็นอาคารใหม่ล่าสุดของฉุยฟงในตอนนี้ครับ ยังเปิดอยู่ในโซนเดียวสำหรับใครที่คิดจะมาเที่ยวฉุยฟงในวันนี้ก็ยังเปิดอยู่นะครับ สำหรับในส่วนตรงนี้ จะ เป็นห้องที่ขายของที่ระลึกนะครับอุปกรณ์เกี่ยวกับชา มีโต๊ะชงชาแล้วก็มีชาขายนะครับ มีเสื้อยืดที่ระลึกมีกระเป๋า ซึ่งใช้แบรนด์ Choui Fong นะครับนี่ข้างหลังผมนี่ ตอนคนมาเมื่อกี้ตอนผมมา <laughs> ไม่มีคนนะครับ ตอนนี้กำลังจะกลับแล้วผ่านไปยังไม่ถึงชั่วโมงเลยตอนนี้นักท่องเที่ยวมาเต็มหมดเลยครับเต็มเยอะ ถือว่าเยอะเลยครับ ก็มาถึงบทสรุปนะครับสำหรับไร่ชาฉุยฟงวันนี้ ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ วันนี้ที่ผมบันทึกภาพนะครับก็ยังมีนักท่องเที่ยว ถือว่าหนาตาอยู่พอสมควร ถึงแม้โควิด สิบเก้า ยังไม่ห่างหายไปจากประเทศของเรา ยังไงรักษาสุขภาพนะครับ เดี๋ยวเทปนี้ผมคงปิดเคสไว้ แค่นี้อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมจะได้ติดตาม ในเทปต่อไปว่าผมจะพาไปไหน พาไปดูอะไร ในไลฟ์สไตล์แบบของผมนายกระต่ายนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ